สวัสดีค่ะคุณภู
สวัสดีครับดีเจฟีฟ่า
เป็นไงบ้างคะ เริ่มต้นเดือนใหม่ เดือนสุดท้ายแล้ว
นะ โอ้ยดีฮะดีมีความสุขมากเลยนะครับก็
ค่ะ
เดี๋ยวดีเจฟีฟ่าปีใหม่เป็นไงฮะ
ปีใหม่ยังไม่แน่ใจอาจจะอยู่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะทำงานอะไรอย่างนี้
นั่นแหละ ดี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 
อื ม
หลายหลายคนเนี่ยนะพอผมพูดอย่างเงี้ยนะฮะก็เนี่ยแหละพอพอดีพูดเรื่องการตัดสินใจนะครับก็จะบอกว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับยังไม่รู้ว่าจะไปไหนไม่รู้ว่าจะอยู่ไหนดีนะครับซึ่งใช่ไหมก็แบบอ่าเนี่ยเรื่องเล็กๆแบบเนี้ยนะฮะแต่ว่าบางครั้งมันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็ลามมาสู่หลายอย่างครับดีเจไฟฟ้าคือมันเหมือนกับว่าอ่ะมาเลือกเรียนที่ไหนจะคบกับคนนี้ดีหรือเปล่าจะเลิกไม่เลิกอ่าจะไปกินร้านนี้หรือร้านนี้หรือ
เออนั่นสิ อืม อืม เออ เออ กินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
จะโทรหรือไม่โทรเออ
สุดท้ายมันสร้างความหงุดหงิดได้นะคุณภูการที่แบบไม่ตัดสินใจสักที
ใช่ไหม ถูกต้องจริงๆแล้วไอ้การที่ตัดสินใจไม่ได้หรือตัดสินใจยากเนี่ยจริงๆรู้ไหมครับว่ามันเป็นอ่าพื้นฐานของอ่าโรคจิตนะครับหลายๆอย่างนะแล้วก็ปัญหาทางจิตหลายอย่างเช่นอ่าโรคย้ำคิดย้ำทำหรือว่า
อ๋อจริงเหรอ
โอ ซี ดี เนี่ยนะครับที่เป็นโรคที่ฮิตแล้วก็หลายคนเนี่ยก็เป็นจริงๆแล้วมีพื้นฐานมาจากการที่เราตัดสินใจไม่ได้นี่แหละเอ้ยจะปิดหรือไม่ปิดจะเปิดหรือไม่เปิดจะไปหรือไม่ไปอันนี้แล้วมันก็ติดอยู่ในหัวนะครับแล้วก็วนวนวน
ค่ะ อืม ค่ะ เอางี้ก่อนโอซี
ทีนี้ผมอธิบายฮะ
ดี คืออะไรคะคุณภู
อ่าลืมอธิบายดีเลยฮะ โอ ซี ดี เนี่ยมาจากคำว่า uh, obsessive obsessive compulsive disorder นะครับเป็นเขาเรียกว่าโรคย้ำคิดย้ำทำครับหรือว่าแบบว่าติดอยู่ในหัวตัวเองอ่ะแล้วก็เอาไงก็ไม่ได้สักทีแล้วก็พูดง่ายๆว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ค่ะ
analysis by paralysis นะครับก็คือว่าเป็นการที่เราเนี่ยชานะครับเหมือนกับว่าปวดหัวตัวชาแล้วก็อึ้งหรือว่าแบบอาอาจจะเครียดนะครับมากๆจนปวดท้องไปเลยเนื่องจากว่าแค่เราตัดสินใจไม่ได้เนี่ยว่าจะเอายังไงกับขั้นต่อไปหรือก้าวต่อไปของชีวิตนะครับ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กมากๆอย่างคนที่มีปัญหามากๆคือว่าจะล็อกหรือไม่ล็อกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออจำไม่ได้ว่าล็อกหรือยังเดินไปดูแล้วดูอีก
เอออะไรแบบเนี้ยนะฮะคือไม่ไม่ไม่คัดสักทีไม่ตัดสินใจว่าโอเคไปล็อกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งพอดีเลยผมพูดถึงจุดนี้ผมจะพูดให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะว่าจริงคำว่าตัดสินใจเนี่ยมันมาจากภาษาละติน
เออ อ่า
decision เนี่ยมาจากคำว่า decisio นะครับเป็นภาษาละตินเอ้ยโทษเออเป็นภาษา
ค่ะ
French เป็นฝรั่งเศสแล้วมาจากละตินอีกทีหนึ่งแปลว่าการตัดออกนะครับคือการตัดนะครับภาษาไทยเนี่ยลึกซึ้งก็คือว่าเราเนี่ยก็คือตัดนะครับ option อื่นออกทั้งหมดแล้วก็เราจะเลือก option เนี้ยแล้วเราไม่ไม่กลับไปกลับมาวนเวียนอะไรทั้งนั้นครับนี่นี่คือสิ่งสำคัญ
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าก็ไม่ต้องกลัวหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันมันฝึกกันได้ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเนี่ยช่วงอ่าเนี่ยวันนี้เราจะมาดูว่าจะตัดสินใจให้เร็วและเก่งขึ้นอย่างไรนะฮะ
ค่ะ อืมอย่างที่คุณภูบอกคือน่าสนใจมากๆเลยคือ
อืมเอาล่ะ
อ่า บางทีเราอาจจะคิดว่าเออมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ การตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับแบบชีวิตเรื่องในราวในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย แต่พอคุณภูบอกว่ามันสามารถนำไปสู่การเป็นโรคจิตได้หลายๆอย่าง แล้วก็อาจจะลามไปสู่เรื่องอื่นๆในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันแบบละเอียดเนาะคุณภู
ใช่ใช่แต่ว่า
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะผมผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราต้องกลัวจะเป็นโรคจิตหรืออะไรเท่านั้นนะครับคือหลายคนก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแค่ว่ามันทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จไม่ก้าวต่อไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ไม่มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นในระดับทุกระดับเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าขั้นตอนที่หนึ่งต้องทำยังไงเดี๋ยวผมให้ไปเร็วๆก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยหลายคนไม่ทราบว่าวิธีการตัดสินใจให้เก่งและเร็วขึ้นเนี่ยคือชีวิตเราด้านอื่นเนี่ยต้อง organize คือหลายอย่างเนี่ยเราหลายครั้งเราไปนึกว่าโอ้การเป็นคนตัดสินใจเรื่องเก่งขึ้นเนี่ยจะต้องแบบฝึกที่จะอ่ายังไงเดี๋ยวฝึกที่จะเลิกกับคนคนนึงให้เร็วขึ้นฝึกที่จะเลือกนะครับเป็นคู่กับคนคนนึงหรือฝึกเลือกงานฝึกพูดง่ายว่าฝึกตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆให้เก่งและเร็วขึ้นอันนั้นผิดขั้นตอนนะครับคือพอเราทำอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำไม่ได้แล้วเพราะมันคือข้ามขั้นวิธีการที่นักจิตวิทยาสอนเนี่ยก็คือว่าเขาบอกเสมอว่าการตัดสินใจเนี่ยเป็นเป็นกล้ามเนื้อนะครับคือ
อืม
decision making is a muscle Tony Robbins โค้ชระดับโค้ชระดับโลกเนี่ยก็สอนไว้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องฝึกจากเรื่องเล็กๆไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปทำการตัดสินใจเรื่องใหญ่แล้วเราคิดว่าจะเก่งเลยอันนั้นผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นนะครับให้เราฝึกแค่เรื่องเล็กๆก่อนว่าโอเควันนี้เราต้องการจะไปทำสิ่งเนี้ยเราต้องการจะสมมตินะฮะช่วง <laughs> ช่วงที่สามเราต้องการจะโทรเข้ามาหาเม็ดคุยกับดีเจฟีฟ่ากับผมเนี่ยแล้วเราแบบเอ๊ะหรือยังไงดีหรืออาจจะโทรหรืออ่านึกออกไหมฮะ
อืม ยังไงดีอ่ะ เออ
อืมคือเราอาจจะว่าเอ้ยไม่น่าเลยแต่ว่ามันอาจจะน่าอายที่เราอะไรเงี้ยถ้าเกิดเรารู้ตัวแบบนี้ปุ๊บเราบอกตัวเองเลยว่าทำนะครับคือผมจะให้ไปง่ายๆว่าเขาเรียกว่ากฎสามวินาทีหรือว่า
อืม
three seconds rule คือห้ามคิดเกินสามวินาทีถ้าเกิดสิ่งนั้นไม่ได้ทำลายชีวิตเรานะครับถ้าสิ่งนั้นเป็นแค่เรากลัวแบบกลัวไปเองถ้ามันไม่ได้ทำให้ร่างกายหรือว่าจิตใจเราอ่ามันตกอาต่ำบอบช้ำเนี่ยสามวินาทีเอ้ยโทรไม่โทรโทรไม่โทรโทรไม่โทรโทรเลยอย่างเงี้ยนะฮะเรื่องเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆนะครับอ่าเราจะตัดสินใจได้เก่งขึ้นในเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเราต้อง
ค่ะ
organize ชีวิตนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิด ผมเห็นนะฮะคนที่ตัดสินใจเก่งๆทุกคนนะฮะ
ค่ะ
คือคนที่ชีวิตด้านอื่นเขา organize เขาจัดบ้านจัดห้องจัดครัวนะครับเขามี to do list หรือว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้างนะครับคนเหล่านี้เนี่ยที่มีการวางแผนชีวิตที่ดีเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจที่เก่งและเร็วคนอื่นเนื่องจากว่าหัวเขามีระเบียบนะครับเยว่าลองคิดง่ายๆว่า
ค่ะ
ถ้าเราเข้าห้องไปห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ในห้องนั้นมีไอเทมหรือสิ่งของอยู่เยอะมากๆแล้วรกมากเนี่ยโอกาสที่เราจะหาของที่ถูกต้องเนี่ยก็ช้าแล้วก็โอกาสที่จะหาถูกก็บางทีก็ไม่มีเลยหาไม่เจอเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในหัวของเราเนี่ยถูกไหมฮะในหัวของเราก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดมันมีทุกอย่างรกไปหมดแล้วเราไม่จัดระเบียบหัวสมองของเราเนี่ยกว่าเราจะตัดสินใจได้กว่าเราจะตัดสินใจถูกหาความคิดหาทางออกที่ถูกได้เนี่ยมันก็ช้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากตัดสินใจเก่งอย่าไปแค่ว่าจะบอกตัวเองว่าจะตัดสินใจเก่งไม่ได้หรอกครับ
อืม
บอกตัวเองดีกว่าว่าจะวางแผนชีวิตจะจัดชีวิตจัดอะไรจัดบ้านแม้แต่จัดบ้านจัดห้องเนี่ยเขาก็พบว่าการจัดบ้านจัดห้องเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเก่งขึ้นเนื่องจากเราฝึกทิ้งของนะครับทิ้งไม่ทิ้งทิ้งทิ้งมันเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะฝึกนะครับมัสโซหรือกล้ามเนื้อตัวนี้ให้ดีขึ้นแต่มีอีกหลายอย่างครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณภูต่อนะคะ วันนี้คุณภูได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจนั่นเอง ซึ่งเมื่อกี้นี้คุณภูก็บอกเอาไว้ว่าให้เริ่มจากการตัดสินใจเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อน อย่างเช่นการใช้เวลาตัดสินใจเรื่องแบบจะกินอะไรดีนะวันนี้ เอาแค่สามวินาทีเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ คุณภูอยู่ในสายหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะ
มามาแล้วครับผม
อ่าต่อเลย
อืม ไหนเรามีอะไรอีกบ้างนะครับเรามาดูกันนะฮะอันอันที่อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือการที่เราเนี่ยนะฮะมักจะเป็น perfectionist อย่างอย่างอย่างไม่มีเหตุผลนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังทีละขั้นตอนนะครับอันดับหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนนี่เป็นอันที่น่าสนใจมากคือคนที่ตัดสินใจได้ไม่เก่งไม่ดีหรือช้าส่วนใหญ่ที่จริงแล้วอ่ะเป็นคนมีจินตนาการเยอะนะครับเป็นมักจะเป็นคนที่แบบมโนเพ้อฝันเยอะอ่าฟุ้งนะครับแบบแบบนั่งแล้วแบบโอ้
ค่ะ อืม ฟุ้งฟุ้ง
อะไรเงี้ยนะฮะคือประเภทคือผมมาเป็นอย่างนั้นนะครับพวกสมองเขาเรียกว่าสมองซีกขวานะครับสมองซีกขวาเนี่ยจะเป็นใช้อ่าใช้การฟุ้งนะครับหรือมโนทีนี้ฟุ้งและมโนเนี่ยอ่าจริงๆมีข้อดีของมันนะครับก็คือว่าอย่างที่บอกเราเป็นคนมีจินตนาการเป็นคนอ่าเห็นภาพอะไรชัดมี
ค่ะ ค่ะ อืม
วิสัยทัศน์มาเป็นคน dreamy ก็คือว่าอ่าช่างฝันช่างเชื่อช่างแล้วก็ใช้
อืม
feeling ใช้ความรู้สึกเราจะ connect กับคนได้ได้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างจะอ่อนน้อมแล้วเข้าใจคนอื่นได้เยอะนี่ส่วนใหญ่นะครับแต่ข้อเสียคือว่าเนื่องจากเราฟุ้งอยู่ในหัวเยอะเนี่ยบางทีเวลาเราจะตัดสินใจมันก็เลยวนอยู่ในหัวนะครับถามว่าทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเพราะว่าผมจะให้รากศัพท์ไปอีกคำหนึ่งซึ่งเป็นประโยชน์มากๆก็คือคำว่า
ค่ะ
courage ดีเจฟ้าคำว่า courage แปลว่าอะไรครับ
ความกล้าหาญ
ถูกต้องครับคำว่า courage แปลว่าความกล้าหาญความกล้าหาญนี่แหละนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่จะทำให้เราตัดสินใจได้เร็วเพราะหลายคนไม่ทราบครับว่าที่เราตัดสินใจช้าหรือไม่ดีเนี่ยเพียงเพราะเราเนี่ยไม่กล้าพอที่จะฟันธงนะครับความกล้าเนี่ยมันมาจากหัวเอ้ยมันมาจากหัวใจไม่ได้มาจากหัวเพราะว่ารากศัพท์จากละตินอีกหนึ่งคำนะครับก็คือ cur ที่มาจากที่แปลว่า courage นะครับมันแปลว่าหัวใจนะครับ
หัวใจ
cur แปลว่าหัวใจนะครับ
ค่ะ
นี่คือคนโบราณเนี่ยเขากำลังจะย้ำเตือนกับเรานะครับว่า cur หรือความกล้าเนี่ยมันต้องมาจากการที่เราใช้หัวใจนะครับหรือไม่ใช่ใช้หัวคือพูดง่ายๆว่าเราอย่าไปคิดอะไรมันเยอะแยะไปหมดนะครับเวลาที่เราต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างให้เราทำเลยนะครับจะสังเกตดีๆว่าสัตว์นะครับหรือว่าพวกสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ฉลาดเท่าเราเนี่ยมันจะไม่สับสนนะคุณจะไม่เคยเห็นแบบแมวหรือหนูหรือหรือสุนัขที่แบบว่าหันซ้ายหันขวาประมาณสิบรอบว่าจะกินอาหารจากจานไหนหรือว่าจะกินจากน้ำถ้วยนี้หรือหรือจะกินจากน้ำถ้วยนี้มันจะแบบหัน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 มันไม่มีครับมันก็จะแบบสั่งมากก็สองทีหันหันแล้วก็เอาเลยนะครับเนื่องจากว่าสัตว์เนี่ยมันไม่ได้ฉลาดหรือมันไม่ได้ติดอยู่ในหัวเท่าคนแต่
อืม ค่ะ อืม
คำสาปของมนุษย์เนี่ยเนื่องจากมนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะคนที่ฉลาดมากหรือว่ามีจินตนาการเยอะอะไรเงี้ยนะฮะพวกอัจฉริยะบางทีก็เป็นนะครับผมอ่านประวัติดูพวกนี้เนี่ยจะเป็นโรคจิตเยอะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็จะเป็นแบบเนี่ยแบบตัดสินใจไม่ได้อะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันติดไปหมดนะฮะมันต้องการให้ทุกอย่างมัน perfect นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือความกลัวดีเจฟีฟ่านะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นวิธีการฝึกก็คือนะครับให้เราเนี่ยกลับมาอยู่กับหัวใจของเราให้มากกว่าอยู่ในหัวเวลาที่เราต้องตัดสินใจนะครับจำไว้เสมอว่าเวลาที่เรายิ่งมีสติกลับมาอยู่กับกายกับใจนะครับโดยการฝึกสติก็ได้ฝึกสมาธิก็ได้นะครับหรือว่าไปไปลองอ่าอยู่กับลมหายใจตัวเองดูว่า สูดหายใจเข้าลึกอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ดีเจฟีฟ่าย้ำตอนแรกว่าสามวินาทีนะครับหายใจลึกปุ๊บทำเลยอย่างเงี้ยนะฮะอย่างเช่นอ่าผมจะให้ไปนะฮะในช่วงที่สามเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะพักพักเบรกกันเนี่ยพอช่วงที่สามปุ๊บเดี๋ยวใครอยากโทรหาผมกับดีเจฟีฟ่าเนี่ยแล้วแล้วเกิดแบบคิดมากกลัวตัดสินใจไม่ถูกเชื่อผมนะครับหายใจลึกปุ๊บนับสองวินาทีไม่ให้เกินสามแล้วโทรเลยนะครับกดโทรเลยนะครับแล้ว
อืม ค่ะ
ในเนี่ยจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อของเราให้ให้เก่งขึ้นแล้วเราจะเป็นคนตัดสินใจได้ดีขึ้นครับ
อื
มีมีอีกอย่างสุดท้ายเดี๋ยวผมให้ไปนะครับเวลาเหลืออีกนิดนึงก็คือการเป็นคนที่ฝึกเป็นคนมีเหตุมีผลนะครับคืออย่างที่เราที่ผมบอกไปแล้วว่าเมื่อกี้สมองซีกขวาเนี่ยคือจินตนาการสมองซีกซ้ายเนี่ยก็คือเหตุผลครับมันถ้าเกิดสมองซีกซ้ายเราเนี่ยทำงานอย่างสมดุลกับซีกขวาเนี่ยเราจะตัดสินใจได้เก่งขึ้นนะครับสมองซีกซ้ายเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการวางแผนแล้วก็การใช้เหตุผลนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดในแต่ละวันเนี่ยเราฝึกเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากขึ้นเป็นคนมีตรรกะนะครับอย่างเช่นว่าฉันทำสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ฉันเลิกกับเขาเพราะหนึ่งสองสามสี่ห้าฉันต้องการที่จะไปร้านนี้เพราะมันถูกกว่าและมันอยู่ใกล้กว่าและมันเพราะฉันอะไรเงี้ยนะฮะ
ม ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเราฝึกให้เหตุผลกับการกระทำของเราเสมอเนี่ยสมองซีกซ้ายของเราเนี่ยจะโตขึ้นมีเส้นประสาทเชื่อมต่อกันมากขึ้นแล้วการตัดสินใจของเราเนี่ยจะมีสมองซีกซ้ายที่ดึงมาให้สมดุลมากขึ้นเพราะเราจะมโนน้อยลงนะครับ
อืมนะก็จริงๆแล้วต้องลองสำรวจตัวเองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเวลาเราตัดสินใจหรือว่าเวลาเราคิดอะไรบางอย่างเนี่ยเราใช้ ความรู้สึกหรือใช้สมองมากกว่ากันและทีนี้เราก็ต้องเริ่มพัฒนาอีกฝั่งหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้ให้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะอย่างอย่างตัวฟีฟ่าเองเนี่ยรู้ตัวเองเลยว่าเป็นเจ้าแห่งการมโน
โอ เอ็มจี
เคยใช้ความรู้สึกใช้เซนส์ในการตัดสินใจตลอดแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในหัวตัวเองมากๆก็คือเลยพยายามอยู่ค่ะคุณภูฝึกที่จะให้เหตุผลสิ่งนู้นสิ่งนี้พยายามวิเคราะห์ว่าเออทำไมเราถึงตัดสินใจอย่างนี้ทำไมเราถึงพูดแบบนี้หรือทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จริงๆแล้วลองคุณผู้ฟังต้องลองสำรวจตัวเองดูเนาะคุณภูเนาะว่าอะไรทำให้เราช้าอะไรทำให้เราตัดสินใจไม่ได้เป็นเพราะเราเป็นคนแบบไหนหรือเราใช้สมองส่วนไหนมากกว่ากันอะไรอย่างนี้นะคะส่วนใครที่อยากจะปรึกษาคุณภูค่ะอยากจะได้ความคิดเห็นหรือว่าได้คำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะใครที่กำลังจะเข้าปีใหม่อาจจะต้องเปลี่ยนงานหรือแบบตัดสินใจสร้างครอบครัวแต่งงาน
อืม
อะไรอย่างนี้เราจะตัดสินใจอย่างไรให้มันเฉียบคมแม่นยำนะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้ามามาพูดคุยกับฟีฟ่ากับคุณภูนะคะโทรมาได้เลยตอนนี้ค่ะศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สามอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะภู
อ่ามาเดี๋ยวว่า
มาต่อกันเลย
เดี๋ยวผมจะใช่ใช่ใช่ก่อนที่จะรับสายผู้ฟังเนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เมื่อกี้ช่วงอ่านิดหนึ่งนะครับสำหรับช่วงที่แล้วก็คือว่าผมลืมบอกไปเดี๋ยวหลายคนจะสับสนนะครับไหนบอกว่าให้อ่าวางแผนนะครับจากหัว
ค่ะ อืม
แล้วคือสาม three seconds rule มันดูเหมือนตัดสินจากใจไม่ใช่เหรอต้องใช้ใจไม่ใช่เหรอนะครับเดี๋ยวจะนี่ผมจะอธิบายให้ฟังงี้ว่าตอนวางแผนนะครับตอนที่กำลังคิดว่าสิ่งนี้ดีไม่ดีเนี่ยให้เราใช้ซีกซ้ายนะครับก็คือว่า
เออนั่นสิ
list ออกมาเลยนะครับถ้าเกิดเป็นการตัดสินใจใหญ่ๆนะครับว่าข้อดีมันมีอย่างนี้นะครับสมมติฝั่งซ้ายนะครับผมทำแบบนี้ประจำนะฮะแล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นเยอะเลยทั้งที่เป็นคนที่มโนเนี่ยนะฮะแต่ว่าพอ
ค่ะ
list ออกมาเนี่ยว่าโอเคฝั่งซ้ายนะครับมีข้อข้อเสียก่อนแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบฝั่งขวามีข้อดียังไงนะครับถ้าเกิดเราจะทำแบบนี้นะครับตึ๊ด list ออกมาพอ list ออกมาแล้วนะครับแล้วเราได้เราได้ไอ้ไอ้ตัวการวางแผนที่ครบถ้วนแล้วเนี่ยณ moment หรือณจังหวะที่ตัดสินใจที่จะทำไม่ทำไปไม่ไปลงมือไม่ลงมือนะครับอันนี้แหละให้ใช้ใจนะครับพูดง่ายๆว่าวางแผนจากหัวแต่เวลาตัดสินน่ะตัดสินจากใจนะครับคำว่าตัดสินใจอ่ะมันมีความหมายอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับว่าณ
ค่ะ
moment หรือณจังหวะที่เราจะลงมือจะจะทำหรือไม่ทำเนี่ยนะฮะให้เราใช้ใจนะครับชื่อมันมีบอกอยู่แล้วก็คือพูดง่ายๆว่าวิเคราะห์ให้ดีวางแผนใช้ซีกซ้ายแต่ตัดสินใจใช้ซีกขวานะครับนั่นแหละจะทำให้เราเนี่ยทั้งใช้ชีวิตได้อย่างเซฟนะครับพูดง่ายๆว่าวิเคราะห์ดีแล้วปลอดภัยนะครับแล้วก็นำเราไปสู่จุดที่ดีได้โดยที่เราก็ไม่ใช่ว่าวิเคราะห์ไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็ไม่ตัดสินใจสักทีเพราะนั่นก็เป็นกับดักอันหนึ่งที่หลายๆคนเจอนะครับวิเคราะห์ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่ก็ไม่ลงมือนะครับหรือว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
analysis เขาเรียกว่า paralysis by analysis อย่างที่ผมบอกนะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะ
ค่ะ
ดี เจ ฟีฟ่า
อืมเนี่ยนะคะก็อย่างที่เขาเคยเห็น แชร์กันเยอะแยะเป็น quote อะไรเงี้ยที่บอกว่า follow your heart but take your brains with you นี่
ใช่ใช่ใช่เอ้ยอันนี้เป็นเป็นคำคมที่ผมชอบมากเลยนะครับแปลเป็นไทยอย่างคล้องจองว่าอ่าเดินตามเสียงเรียกร้องของหัวอ่าเดินตามสิ่งที่หัวใจเรียกร้องแต่อย่าลืมพาสมองไปด้วย
สวยปะล่ะคุณภู นี่เออคล้องจองจริงด้วยอ่ะคุณภู
อ๋อใช่ครับผมเป็นคนคล้องจอง
<laughs> เนี่ยนะคะก็เป็นทิปง่ายๆที่ถ้าเกิดว่าเราฝึกไปเรื่อยๆนะก็จะทำให้เราสามารถที่จะตัดสินใจได้ดีขึ้นแม่นยำขึ้นแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามารับสายคุณผู้ฟังทางบ้านกันค่ะคุณภู
อืม
We love to share. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
นุกค่ะ
คุณนุกนะคะเป็นยังไงบ้างอยากจะปรึกษาอะไรวันนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ ก็คือปกติเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าไม่กล้าเลยดีกว่าหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าที่จะทำก็คือไม่กล้าตัดสินใจ แต่ทีนี้มันคือด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเราอยู่กับคุณแม่เนาะแล้วแบบทุกอย่างที่เราตัดสินใจเงี้ยแล้วเวลาเราแบบตัดสินใจผิดหรืออะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เราก็จะโดนติตลอดที่แบบว่าเขาจะบอกว่าเนี่ยถ้าเธอฟังฉันตั้งแต่แรกนะมันก็จะไม่เป็นแบบนี้หรอกอะไรเงี้ย
อืม อื มอืมอืม
มันเลยทำให้เหมือนส่งผลมาเรื่อยๆที่เราทำให้เราเนี่ยไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจอะไรไป เพราะว่าเรากลัวผิดเนี่ยค่ะ อย่างเช่นเวลา
อ๋อ
อืม
แบบถึงถึงเวลาอยู่กับเพื่อนเนี่ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่า เออ ถ้าเราตัดสินใจไปเนี่ย แบบคนอื่นเขาจะรู้สึกแย่หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็กลายเป็นทำให้เราแบบ
ห่วงไปหมด
เกรงใจคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็กลายจะเป็นคนแบบเหมือนเสนอเอาแต่ว่าจะไม่เลือกมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมแล้วเคยมีแบบอ่าครั้งไหนไหมที่เหมือนพอเราไม่ตัดสินใจไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเพื่อนก็เริ่มแบบเฮ้ยทำไมยังไม่ช่วยเราคิดเลยอ่ะทำไมไม่พูดอะว่าอยากกินอะไรช่วยคิดหน่อยช่วยแบบตัดสินใจให้หน่อย
ใช่ใช่เป็นเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
มีไหมมีไหมเคย
มี
อืม
โดนเพื่อนบ่นไหม
มีค่ะ แต่เหมือนเราก็เหมือนเราก็ไม่กล้าแบบพูดออกมาอะไรเงี้ย
อืม
ใช่เหมือนแบบหัวเราจะคิดแบบคิดเยอะไปหมดว่า
อืม
เอ๊ะแบบอันไหนดีอันไหนดีอะไรเงี้ยแต่แบบมันมันพูดออกมาไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมยังไงดีคะคุณภูเคสนี้
อืม อืมดีครับดีครับคุณนุกอ่าอย่างน้อยเนี่ยผมผมต้องบอกว่า congratulations หรือว่ายินดีด้วยนะครับเพราะว่าคุณนุกก็ตัดสินใจโทรมาหาเรา
ใช่
<laughs> นี่ก็เนี่ยไหมที่จริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะว่าแหมเราก็ไม่ได้แบบอ่าไม่กล้าถึงขนาดที่เราจะไม่โทรมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจริงๆแล้วเป็นเป็นตัวบ่งบอกว่ามันมีแหละนะครับจังหวะที่เรากล้าหาญนะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือว่าอย่าไปอ่ากลด่าหรือว่าซีเรียสกับตรงนี้จนเกินไปนะครับแน่นอนว่าในบางจังหวะเนี่ยเราอาจจะตัดสินใจไม่ถูกอย่างที่คุณนุกบอกซึ่งเดี๋ยวผมจะมาช่วยแต่ผมแค่อยากชี้ให้เห็นเฉยๆว่าคนเราอะฮะมันมีทั้งจังหวะที่กล้าและไม่กล้า
นี่แหละขั้นแรกเลย
มันมีทั้งวันวันที่เรารู้สึกกล้าหาญและวันที่เรารู้สึกกลัวอันนี้มันเกิดขึ้นกับผมจริงๆบางวันเนี่ยผมตัดสินใจดีมากตัดสินใจเก่งเร็วแบบปั๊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 บโอ้โหแบบโอบามาอาย
อืม สมองทำงานแบบสุดๆค่ะ
แบบ แบบเร็วมากนะแต่บางวันเนี่ยโอ้โหผมแบบยังกับแบบอะไรอะกระต่ายตื่นตูมแบบไม่รู้จะกินคะน้า
เป็นหอยทากเลยเนาะ
จากจากจุดซ้ายหรือจุดขวาเนาะฮะคือแบบโอ้แบบทำได้ไม่ดีแบบยังไงแล้วอย่างนี้แล้วแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นมันอยู่ที่วันด้วยครับคุณนุกอ่ะแต่ทีนี้ถามว่าเราจะมีวันที่ตัดสินใจได้เก่งกล้าหาญนะครับแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นได้ยังไงเนี่ยอ่าผมเนี่ยจะ
ค่ะ
ให้คุณนุกฝึกง่ายๆนะครับก็คือว่าครั้งต่อไปนะครับที่เราอยู่ในหมู่เพื่อนนะครับหรือว่าอยู่ในวงของเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเรารู้สึกว่าเอาละมันถึงทีที่เราจะต้องเสนอความคิดเห็นจะต้องตัดสินใจละคุณนุกเนี่ยผมให้ฝึกนะครับก็คือฝึกเสนอไปเลยฝึกพูดสิ่งที่ตัวเองคิดออกมานะครับอันนี้สำคัญมากนะฮะเคล็ดลับแรกของการตัดสินใจเก่งขึ้นและกล้าหาญขึ้นเนี่ยคือเราต้องกล้าพูดในสิ่งที่เราคิดออกมาถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้ทำร้ายคนนะครับไม่ใช่แบบว่าแบบกล้าพูดเอ้ยตัวนี้เธอแต่งตัวห่วยมากอะไรเงี้ยนี่นี่ไม่ใช่นะนี่อันนี้ผิดนะฮะแต่ว่าสมมติว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับอย่างเช่นว่าเนี่ยถ้าเราตัดสินใจไม่ถูกเนี่ยบอกเพื่อนไปเลยครับว่าอืมฉันฉันตัดสินใจไม่ถูกกับเธอฉันฉันงงอะไรเงี้ยแบบสิ่งเนี้ยอ่าคุณนุ้อาจจะเห็นว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรที่จริงมันช่วยเยอะมากครับผมเนี่ยเอามาใช้กับตัวเองแล้วพบว่าได้ผลมากก็คือว่าเวลาที่เราเนี่ยเป็นคนกล้าพูดในสิ่งที่เราคิดมากขึ้นโดยที่สิ่งนั้นถ้าไม่ทำร้ายใครเนี่ยมันจะฝึกครับถ้าเราเป็นคนที่เมื่อเราต้องตัดสินใจนะครับสมมุติว่าเราทำแบบนั้นไปนานๆนะครับเออเนี่ยเราพูดในสิ่งที่เราคิดถ้ามันไม่ทำร้ายใครพูดไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วคุณนุกจะเก่งขึ้นเรื่อยๆที่สมมติวันหนึ่งนะครับเพื่อนถามว่าแล้วเธอคิดยังไงล่ะหรือเธอทำไมเธอไม่พูดเออไม่ไม่ช่วยฉันตัดสินใจสักทีคราวนี้คุณนุกจะเก่งขึ้นในการที่จะพูดว่าอืมแต่ฉันคิดอย่างเงี้ยอ่ะฉันฉันฉันว่ามันอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะรุดออกมาเองแล้วเราก็จะพบว่าเอ้ยเราเป็นคนที่พูดในสิ่งที่เราคิดได้เก่งขึ้นเพียงเพราะว่าเราฝึกจากตรงนั้นคุณนุกพอจะเข้าใจเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม นะ
อืม
คือเหมือน
นั่นคืออ่าอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็อันที่อยากจะให้ไว้อันที่สองซึ่งสำคัญไม่แพ้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าให้เราเนี่ยอย่าลืมนะครับใช้กฎสามวินาทีอย่างที่ผมบอกนะครับคือคนส่วนใหญ่อย่างคุณนุกก็เป็นเมื่อกี้อย่างที่เล่าให้ฟังเราก็จะวนอยู่ในหัวครับพายเรืออยู่ในหัว ว่าเอ้ยมันดีหรือมันไม่ดีแล้วผลมันจะเป็นยังไงแล้วถ้าเราถ้า คือเมื่อไหร่ที่เราเห็นนะจับคำว่าถ้าได้นะครับเกินคำหรือสองคำในหัวให้เราพูดเลยนะครับให้เราแบบอืมโอเคปึ๊บแล้วจัดการนะครับแล้วทำเลยนะครับแล้วคุณนุกเนี่ยก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆอย่าลืมครับว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยต้องฝึกบ่อยๆนะครับมันเป็นมัสโซมันเป็นกล้ามเนื้อไม่มีทางครับที่เราจะเข้าไปในโรงยิมถ้าเราไม่เคยฝึกยกน้ำหนักมาเลยแล้วเรากะจะยกน้ำหนักห้าสิบกิโลภายในวันเดียวไม่มีทางแต่ถ้าให้เวลาเราสักห้าปีเนี่ยแล้วฝึกทุกวันฝึกทุกอาทิตย์เนี่ยรับรองว่าจะสี่สิบหรือห้าสิบกิโลเราก็ยกไหวเพราะฉะนั้นคุณนุกอย่าไปมองข้ามขั้นว่าพรุ่งนี้ฉันจะเป็นคนที่ตัดสินใจเก่งขึ้นทันที ผมพูดจริงๆนะฮะอาจจะฟังดูแบบว่าแรงแต่ผมบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปได้ยากมากนะครับเป็นไปได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าพรุ่งนี้เราจะบอกตัวเองว่าฉันจะตัดสินใจให้เก่งขึ้นทีละวันจะกล้าหาญขึ้นพูดในสิ่งที่ตัวเองคิดมากขึ้นแล้วก็ใช้กฎสามวินาทีในการปรับปรุงตัวเองยิ่งขึ้นทุกๆวันเนี่ยคุณนุกเชื่อไหมว่าแค่เราปรับนะครับอองศาหัวเรือของเราเนี่ยประมาณหนึ่งองศาเนี่ยแต่แค่เราปรับหนึ่งองศาวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเดินเรือหนึ่งองศาไปทางซ้ายเรื่อยๆเนี่ยอีกสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยเรือนั้นน่ะจะไปอยู่คนละที่กับถ้าเราไม่ปรับองศาเพราะฉะนั้นปรับแค่หนึ่งองศาพอครับแต่ถ้าเราปรับหนึ่งองศาทุกวันวันหนึ่งเราจะไปอยู่ในเกาะแห่งความฝันที่เราตั้งใจไว้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่พายเรืออยู่ในหัวก็ให้คำพูดไหลออกมาทางปากบ้างนะ
ค่ะ
พูดออกมาเลยไม่เป็นไรนะคะ บางทีอาจจะรู้สึกเกรงใจเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้เนาะก็ลองฝึกดูนะคะ มีอะไรอยากจะถามคุณภูอีกไหมคะ
ไม่มีละค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าคุณนุกผมผมผมอยากสรุปไว้ให้อีกสามสิบวินะครับว่าและอย่าลืมว่าเนี่ยเราทำถูกแล้วที่วันนี้เราตัดสินใจโทรมาเพราะฉะนั้นจำไว้มันอยู่ที่วันด้วยครับวันไหนเราตัดสินใจไม่ดีอย่าด่าตัวเองว่าเรากลับไปอีกแล้วเราแย่อีกแล้วไม่ครับคนเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นความโกรธความกลัวความอิจฉาความสุขความทุกข์อ่ะมันขึ้นอยู่กับวันครับมันจะมีวันที่ดีและวันที่ไม่ดีนะครับอย่าไปกลด่าตัวเองแต่พยายามทำให้แต่ละวันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เท่านั้นพอแสดงความยินดีด้วยขอบคุณมากครับ
เอาเลยเอาเลย
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
ครับโอเคเยี่ยมมาก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆของ Made Bangkok Bright Side ในวันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามคุณภูได้ใน Facebook ของเรา แล้วก็จะมี Facebook ขุนเขาไรเตอร์ด้วยเข้าไปกดไลค์กันได้นะ